ฝันเห็นแมงมุมตัวใหญ่ คุณควรแสวงโชคจากคนที่ไม่รู้จักมาก่อน และมาจากทางทิศตะวันออก คุณต้องระวังคำพูดเพราะอาจจะทำให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้ง คุณอาจจะได้เงินคืนจากลูกหนี้แบบไม่คาดคิดมาก่อน ด้านความรัก คนโสดจะเป็นที่สนใจของเพศตรงข้ามอย่างน้อย2คน ส่วนคนมีคู่ จะมีปากเสียงกันบ่อย ไม่เข้าใจกันบ่อย อารมณ์ของคุณในระยะนี้ขึ้นขึ้นลงลงบ่อยมาก ด้านการงานและการเงินเป็นช่วงที่รับงานหนักให้อดทนไปก่อน แล้วผลที่ตามมาก็จะดีเอง จะได้รับความเห็นใจจากเจ้านาย ส่วนด้านการเงิน ช่วงนี้อย่าให้ใครยืมเงินเพราะมีโอกาสจะถูกโกงได้ ช่วงนี้ต้องใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพของคุณเองหรือการเรียนฝันเห็นแมงมุมเยอะมากช่วงนี้หากจะพูดอะไรก็ระวังเพราะคนอื่นจะเข้าใจตรงกันข้ามกับคุณ ทำดีจะได้ผลดีกลับคืนโดยเร็ว ช่วงนี้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรดูเหมือนว่าจะมีอุปสรรคไปหมด ด้านความรักคนโสด ระวังจะเกิดอาการรักสั่นคลอน เพราะไม่รู้จะเลือกใครดี ต้องค่อยๆคิดไปก่อน ส่วนคนมีคู่ ช่วงนี้ความรักของคุณค่อนข้างจะห่างเหิน ไม่ค่อยเข้าใจกันเท่าไรนัก ต้องหมั่นเติมความหวานให้กันบ้าง ด้านการงานและการเงิน การตัดสินใจของคุณจะเป็นที่ยอมรับจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี แต่ต้องใช้สติให้ดี ส่วนด้านการเงิน การเงินของคุณจะมั่นคงและดีขึ้นกว่าเก่าฝันเห็นแมงมุมกระโดดใส่ญาติผู้ใหญ่อาจเข้ามามีอิทธิพลหลายๆเรื่องในการตัดสินใจของคุณ ระวังอย่าให้ความเครียดเพิ่มขึ้นจนเป็นปัญหาในเรื่องสุขภาพ ด้านความรักคนโสดได้แต่รอแล้วรอเล่า ยังไม่เจอคนที่ถูกใจ ส่วนคนมีคู่จะมีเรื่องที่เสี่ยงกับปัญหาชู้สาวรักสามเศร้าหรือการเปลี่ยนคนรัก ด้านการงานและการเงิน ช่วงนี้มีโอกาสที่จะเปลี่ยนหัวหน้าใหม่ในช่วงนี้ ระวังเรื่องการเมืองในออฟฟิศไว้บ้าง อย่าไว้ใจใครง่ายเกินไป ส่วนด้านการเงิน ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายสูง ต้องประหยัดบ้าง ต้องประหยัดบ้าง ต้อง